ทำไมปืน เอ็ม โฟร์ Howl ในเกม Counter Strike สอง ถึงแพง สมัยก่อนยังเป็นเกม Counter Strike Global Offensive หรือว่า csgo กันอยู่เลยนะ ปืน เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ Howl กระบอกนี้ถูกบรรจุในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสี่ โดยผู้ใช้ Steam ที่ชื่อว่า Uzi และ Sig อัปโหลดเข้าสู่ Steam Workshop นะครับ โดยทั้งคู่อ้างว่าเป็นผลงานของตนเอง อย่างไรก็ตามต่อมามีการค้นพบว่า skin นี้เป็นภาพวาดของศิลปินที่ชื่อว่า Canis Abas ซึ่งทั้งคู่อัปโหลดเข้ามาใน Steam Workshop โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าตัวนะ เมื่อวาวได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ในครั้งนี้ วาวจึงดำเนินการลบ skin เอ็ม โฟร์ เอ โฟร์ Howl และสติกเกอร์ Howling Dawn ออกจากการ drop ในเกม แต่อย่างไรก็ตามครับ ใครที่ยังมี skin นี้อยู่ในตัวณตอนนั้น จนถึงตอนนี้นะ ก็ยังสามารถใช้ skin นี้ได้ แต่วาวได้เปลี่ยนสถานะของปืนกระบอกนี้ไปเป็น Contraband ซึ่งเป็นสถานะที่ไม่เคยมีมาในเกม csgo มาก่อน และในตอนนี้ปัจจุบันนี้นะ ก็ยังมีแค่ Howl กระบอกเดียวเลย ที่มีสถานะเป็น Contraband มันเลยทำให้ skin นี้เป็น skin ที่หายากและมีมูลค่าสูงมากๆในตลาด ซี เอส สอง เนื่องจากไม่มีการผลิตหรือว่า drop เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะฮะใครมี StatTrak Factory New ยิ้มเลย แต่ก่อนพี่แว่นยังเห็น skin นี้อยู่ใน market อยู่นะฮะ ซึ่งใน market ของ Valve เนี่ยมันอั้นราคาขายไว้ที่ประมาณ หกหมื่น บาทไทย ถ้าจะขายแพงกว่านั้นมันต้องขายในตลาดแบบ Third Party เนาะไม่ว่าจะเป็น Buff ซี เอส Money อะไรก็ว่ากันไป เอ็ม โฟร์ Howl ได้ปรับเปลี่ยนหน้าตา เหตุผลของการเปลี่ยนแบบก็คือไม่อยากให้เหมือนภาพต้นฉบับของทาง DeviantArt แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมๆไว้อยู่ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวพี่แว่นไปส่องราคา เอ็ม โฟร์ Howl ที่ตึงๆหน่อยดิ Oh my god.